มาจ้า กับข้าวแลงมื้อนี้ กาลิหัวปลาเด้อจ้ากาลิปลา กาลิของคนที่นี่จ้า เฮ็ดแล้วเลยจ้าบ่มีสูตร น้ำพริกก็ซื้อแบบ แบบยังไงอะ แบบ เขาปรุงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แค่เทน้ำพริกลงแล้วก็ กะทิ น้ำเติมน้ำน้ำเดือดปุ๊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 ดก็เอาปลาลงใส่จ้า ปลาสุกก็ เอาผัก ลงใส่จ้ะง่ายๆ ชอบ รสชาติแบบใดก็ ปรุงเอาจ้ะ รสดีใส่ลงไปเลยจ้ะ แซ่บๆหอมตุ้ยตุ้ยหอมบ่จ้ะ หอมหอม นัวนัวพี่น้อง นัวหยังวะติ ข้อยใส่คนอร์ลงไปสองช้อน <laughs> เข้มข้นเด้นี่ เข้มข้นเข้มข้นปลามันสุกแล้วจ้ะก็เลยกะตักได้เห็นไหม เข้มข้น ผักก็สุกแล้ว ปิดแก๊ส เตรียม หุงข้าวแล้วจ้ะข้าวยังทันละหุงข้าวหุงหุงใส่ซึ้งเอาจ้ะ หม้อหุงข้าวก็ซื้อใหม่แล้ว <laughs> มื้อนั้นหม้อหุงข้าว เดสมอลลี่แล้ว เพราะว่าอยู่นำกันมาได้ประมาณซาวกว่าปีแล้วพี่น้อง เนี่ย น่าจะได้แล้วผักสุกเรียบร้อยแล้วมามามา ตักข้าวมาเด้อ ไผหุงข้าวแล้วแล้วทางนี้ยังบ่หุงอยู่จ้ะกำลังตั้งซึ้งหนึ่งอยู่ อุ้ย แซ่บๆยั่วๆนำกันมาเด้อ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 อืม ราดข้าวเนาะพี่น้องเนาะอือหือเพิ่นว่า เนื้อปลา บ่ได้ทอดก่อนเด้อปลา คืออั่นบางคนเขาเจ้าอาจจะเอาไว้ทอดแต่ว่าส่วนตัวคือก็มักทอดนั่นล่ะแต่ว่า ง่ายๆคือเฮ็ดแบบง่ายๆ ไปแล้วเด้อจ้ะ